มาแล้วจัดการมัน ทำไมโลกมันเป็นส้มอย่างเงี้ย ดึงดึง ไปรีบไปฝั่งนู้นเลย รีบไปเถอะ อ่ะคนนี้เขารอเราด้วยเออทำไมเขาใจดีจัง หรือว่าเขาจะไม่อยากอยู่คนเดียวเพราะเขาไม่อยากเล่นคนเดียวเขากลัว เขาเป็นผู้หญิง จะถือดาบไปก็ได้ไม่ดีเลย อ่าทุกคนหายออกได้ไงทุกคนอยู่ด้านหลัง ทุกคนหายไปไหน ออกเกมพร้อมกันเลย รู้จะเล่นด้วยกันวะเนี่ยสองคนนั้น น่าจะไม่ใช่แน่ โกโกวาโก กีเกียสีดา เฮ้ยโกโกวากำลังไล่เราอยู่เนี่ยโกโกวาเอาเวิร์ดใช่ไหม เอาดีๆสิเพื่อน อ้า เอ้า เรามาเกิดตรงนี้ตอนไหน เฮ้ย มันเข้าใจดีมาก เราทำอะไรแบบ แล้วเราก็ตายใช่ไหม เลยพี่ไปหาเพื่อนว่าไมโนเดส ไม่โนได้ เย้ฉันไม่ตาย ทำไมขาเพื่อนอยู่อย่างนั้นน่ะ เหมือนขาเพื่อนกลายเป็นตะคริว แล้ว <laughs> มันน่าชิว หน้าชิวมาตอนไหนเนี่ยแล้วทำไมเวททำไมด้านบนกลายเป็นหน้าชิวอะ เอาคนนึงออกเลยไหนวะ จริงไหมเนี่ยนั่นเอาเวิร์ดใช่ไหม ติดลิขสิทธิ์เกม อืมเดี๋ยวนี่มันแซนไม่ใช่เหรอเสียงเอาทำเอาเสียงแซนมาทำเพื่ออะไรเนี่ย อัลเบิร์ตกลายเป็นอัลเบิร์ตยักษ์ เดี๋ยวนะ อืม เอาเพื่อนเอาดาบมาตีมันเลย ไม่รู้เอาดาบไปฟันมันเปล่า อัลเบิร์ตอ้วนจัง ยี่เหม็นเท้ามันมาก เย่จัดการมันได้แล้ว เราต่อ อี พี สามเด้อ